เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls แล้ววันนี้ก็ เลิกงามยามดีนะครับ ได้เวลาเปิดตั๋วกาชารวม เก้าร้อย ใบแล้วนะครับ เก้าร้อย ใบเลย ก็สำหรับ เก้าร้อย ใบวันนี้ครับ ก็ประกอบด้วยตั๋ว สอง ดาว เอ้ย ตั๋ว สองร้อย ตั๋ววิวสองร้อยสอง ใบครับ แล้วก็ตั๋ว ห้า ดาวครับ สอง เจ็ด เก้า สิบ สิบ ใบครับ แล้วก็ตั๋วทอง ยี่สิบสี่ ใบครับ ตั๋วรุ้ง สี่สามสาม ใบ แล้วก็ตั๋วเงิน สี่สี่ศูนย์ ใบครับ ทั้งหมดรวมกันเป็น เก้าร้อย เก้าร้อย นิดๆนะ เก้าร้อย ไม่มากครับ เก้าร้อย นิดๆเท่านั้น ก็เดี๋ยวมาเปิดตัวเท่ากันก่อนว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างครับ ตัวเท่าโอกาสออกค่อนข้างยากนะ จริงๆ ถ้ามันจะออกอ่ะ มันน่าจะต้องมีสักหลักพันขึ้นนะครับ แต่การจะเอาตัวเทามาเป็นแบบ หลักเกณฑ์ตัวเทามาเยอะๆอ่ะ มันก็จะดูแบบจืดจางเกินไปนะ ก็เลยต้อง ให้มันไม่เยอะเกินไปครับสำหรับตัวเทา แต่ถ้าไม่เอามาเลยก็ได้นะ แต่ว่า ผมก็อยากจะรู้อยู่ดีอะว่ามันจะมีโอกาสที่จะออกไหมสำหรับไอ้ตัวเทานี้นะฮะ โอเค ตัวเทาใกล้จะหมดแล้วครับ ก็คือยังไม่มีไม่มีวี่แววของห้าดาวเลย ก็น่าจะไม่ออกนะ น่าจะไม่ออกง่ายๆ ไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีตั๋วรุ้งอยู่ตั้งสี่ร้อยกว่าใบนะ แต่ก่อนเปิดตัวรุ้งเดี๋ยวผมผมขอต้องไปเปิดอ่าตั๋วทองก่อนดีกว่า ตั๋วทองมันมียี่สิบสี่ใบเองไง มันมีน้อย ก็เปิดเปิดอันน้อยก่อนดีกว่า อีกอย่างผมรู้สึกว่าตั๋วทองโอกาสออกมันไม่ได้เยอะเหมือนตั๋วรุ้งนะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราสะสมได้น้อยก็ไม่รู้นะ ตั๋วรุ้งมันยังสะสมได้เยอะไง ตั๋วทองมันสะสมได้ไม่ไม่ไม่เยอะขนาดนั้นนะ จะได้ไหม อ่า สีทองผอมภัยครับ มาครับ จัดมา ฉันขอปฏิเสธ
一発の口、聞くようになったぞ。
วางท่าเป็นแล้วนี่ เอ้า อิชิน ตัวเก่าครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะ สำหรับอิชินตัวนี้นะ เอามาก็ถือว่าเอามาอัพเพชร หมดครับ ต่อไปเป็นตัวรุ้ง <coughs> ตัวบีเบฟโซครับ ทั้งหมด อ่า สี่ร้อยสี่สิบ ใบ ตัวเบฟโซ จัดมาเลย <coughs> ร้อยใบแรกครับ
皆のピンサクだ。
เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ร้อยใบแรกดิ สี่สิบสี่สิบ
久しぶりにやってみた。剣道。
โอ้สองตัวเลยนะ สำหรับสิบใบ สองตัวเลยนะ ฟินดอร์กับเคมเบจิเคมเบจิเก่าครับ มันเป็นเศษสี่ร้อยสี่สิบไงผมจะเปิดเศษก่อน อ่ะฮะไม่มี จัดมา ไอ้สี่ร้อยสามสิบไม่ใช่สี่ร้อยสี่สิบ ไม่มีโอเคไม่เป็นไรครับต่อไปเป็นหนึ่งร้อยใบ ปั๊บปึ๊บ นี่เราฟาดห้าดาวไปสองตัวแล้วใช่ไหม สองตัว โอเคฉันขอปฏิเสธครับอย่างน้อยต้องมีหนึ่งตัวแน่นอน
強さへの憧れがある限り、
ไข่วะเนี่ย
強くなれる。
โอ้
あれが
เนนจิพร้อมดับไฟวิญญาณ
シャオロン・クーファン。
เซาหลง โอเคตัวนี้ตัวใหม่อยู่ครับ
守れなかったって、ここで座って泣くのかよ。
โอ้ยิชินมาสองเลยฮะแต่ว่าไม่ใช่ตัวเดิมนะ
全部ぶっ
แต่ก็เป็นตัวเก่าอยู่ดีครับ เคนเซตัวเก่าครับตัวนี้ใช้ในหอคอยแน่นอนครับอัพอัพไว้อัพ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 เผื่อไว้ ปูม่วงครับตัวนี้ตัวเก่า โอ้ ไอปูปูปูแดงไม่ใช่ปูม่วง ห้าตัวครับร้อยใบแรกจัดมาห้าเลย เอาตัวเต็มเดี๋ยวผมไปเคลียร์ช่องก่อน กลับมาแล้วครับกลับมาอย่างไว อีกหนึ่งร้อยใบ คือมันต้องได้ทั้งโดนอะร้อยใบอะไงมันก็ต้องออกอะออกมากออกน้อยนะ อ่าสวยครับอย่างน้อยสองตัวครับ
誰だって
อื
大切なものを失うのは
ม
怖いものさ。
โอ้อุคิทาเกะ
手のひらにある心か。
โอ้อุนคิรา เก่ามากครับไม่ได้ใช้เลยสองตัวนี้น่าจะนอนค้างยาวๆครับ นอนแบบหลับสนิทเลยครับ ร้อยที่สาม ผีเสื้อสองตัว ลุง อย่างน้อยต้องมีหนึ่งตัวครับสำหรับการเปิดครั้งนี้
我が力は強大。小説系最強の力。
พลังของข้าไร้กาจนัก โอ้เฮลรินมารุ
我々の存在は尊い犠牲の上に成り立っている。
อ่าฮะ ฮาริเบล
戦士でもない者の命を背負う気はない。
ผู้ใดวะ โอ้เนเดียลตัวเก่าครับ
ただの人間じゃない。クイーンシ
ควินซี่เหรออ๋อ โบนัสบันทึกสงครามครับแจ๋วเลยกำลังขาดอยู่เลยสำหรับไอดีนี้ โลเคีย โอเคไม่ค่อยมีตัวเล่นได้ครับแต่ก็มีตัวประโยชน์อยู่นะมีตัวประโยชน์อยู่อิชดะใช้ในโบนัสบันทึกสงครามครับ ร้อยสุดท้ายครับแล้วก็เหลืออีกสามใบครับ ออกทุกการเปิดหนึ่งร้อยเลยนะผมไปดูของบางคนบางคนไม่ออกเลยนะไอหนึ่งร้อยใบอ่ะบางทีก็ไม่ออกก็มีนะ ไอเซนมาแบบนี้ต้องอย่างน้อยสามตัวครับ โอ้ คิสึเกะตัวเก่า
弱くありたくない。常に強くあり。
โอ้ดาบฟันวิญญาณครับ
グリム
กริมจอ กริมจอสีเขียว
君らをどれだけグロテスクに殺すか考えておいてやるからさ。
เออพูดยาวซะด้วยอ๋อซาเอลอพอนโร
いざという時には私たちがしっかりしなくてはなりませんからね。
ใช่ในหอคอย แต่ก็ไม่ค่อยเก่งนะต้องไปอัพก่อน ป้าโอโนฮนะ
私は斬魄刀だけに頼ってはおらん。そう教わり鍛錬し、
ใครล่ะ
ここまで来たのだ。
โอ้ซุยฟงและดาบฟันวิญญาณของเธอ รอบนี้กี่ตัวเนี่ยหกตัวอืมร้อยใบนี้หกตัวครับ เหลือสามใบก็เปิดสามใบให้เสร็จ สามใบผมไม่ต้องรอดูก็ได้มั้งไม่มีโอเค ไปต่อไปเป็นตั๋วห้าดาวและหกดาวครับหกดาวมีสองใบครับแล้วก็ห้าดาวครับที่เหลือ ห้าดาวสิบใบ ปึ๊บ เร็วจินตะกะ อ่าฮะ สีม่วง ตัวเก่าครับตัวนี้ อ่าห้าดาวสองใบ เดี๋ยวเปิดห้าดาวเจ็ดใบไว้ที่หลังครับ
この浮き輪はマイル様が用意してくださいました。
ผู้ใด โอ้งานแลครับตัวนี้หายากหายากเพราะมันเป็นร่างเก่าแล้ว
戦い戦争の狂気に身を浸す楽しみを知
ชุดว่ายน้ำ สะสมชุดว่ายน้ำเยอะๆก็ดีเหมือนกันนะ เบียร์คุยะส้ม โอเคไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย แค่เก็บเพชรนั่นแหละไอ้สองตัวเนี้ย เจ็ดใบครับเจ็ดใบลวด
強さへの憧れがある。
มาใบที่หนึ่ง
どこまでも強くなれる。
เฮ้ยโอ้โหมาสองรอบเลยดีมันเป็นกำลังเป็นโบนัสดันแต้มอยู่นะตอนนี้นะ โอ้ยชิบะไคเอ็น งานแรงงานแลไม่เก่งแต่ว่าหายากมากอบิรามะดันกิวกริมจอตัวเก่าใช้ไม่ได้แล้ว
だいななのエスパーダ、セプティマエスパーダズナユル。
โซมารี อ่าถ้าใครไม่มีตัวนี้มีบล็อกกระโดดของทุกสังกัดครับเล่นได้
我々の存在は尊い犠牲の上に成り立っている。
ฮาร์ดิเบลแดงมาสองตัวเลย
まずは簡単に自己紹介しとくぞ。俺はろっかい生の久木だ。
อ่ะตัวดรอปหยัดน้ำ โอเคมาเยอะอยู่ครับ ก็มีตัวดีๆเยอะอยู่เล่นได้เยอะอยู่ครับ ต่อไปเป็นตัวหกดาวครับ ก็มาลุ้นให้มันเป็นตัวดีๆแล้วกันสำหรับหกดาวนะ
みんなを守る。俺はそのために戦う。
โอ้ แจ๋วมากๆเลย มันต้องอย่างนี้ คุโรซากิอิจิโกะ
これしきのこともできずに
อือฮึ
隠密機動総司令官が務まるとでも思ったか。
อ่าซุยฟงครับตัวสังเวียน เก่งอยู่นะมีช็อตมีช็อตทุกห้าวิครับ ก็ถือว่าโอเคนะการเปิดเก้าร้อยใบรอบนี้คือค่อนข้างดีเยอะมากแล้วก็ คุ้มจะจัดอ่ะคุ้มจะจัดดีจัดจัดเลยแหละเดี๋ยวไปดูกันเราได้ตัวอะไรบ้างครับก็ในบางส่วนผมก็ได้อัพเป็นหกดาวไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้แบบนี้ให้แล้วกัน ก็มีซุยฟงครับอิจิโกะครับชูเฮครับฮาดิเบลครับรู้สึกจะมาสองนะ แล้วก็อ่าโซมารีใช่ป่าวะใช่โซมารีไหมเออใช่ โซมารีโซมารีหนึ่งครับ อ่ากริมจอฟ้าครับนกเขียวครับ ดันกิวนะ อ่าชิบะไคเอ็นตัวนี้ไม่ได้เก่งอะไรแต่ก็หายากนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีชิบะไคเอ็นในเกมนี้นะครับน้อยมาก อ่าเลนจิพร้อมดับฟามิยานเบคุยะส้มตัวเก่าครับแถบนี้ตัวเก่าหมดเลย ซุยฟงเก่าครับป้าก็เก่าครับ อือหือ ซาเอลก็เก่าแต่ไม่น่าจะไหวนะกิมจอก็เก่าฮะ ไม่เก่ามากฮะกิมจอพอเล่นได้อยู่ ชุดนี้อิชิดะ อ่าโบนัสบันทึกสงครามครับตัวอื่นไม่แน่ใจครับแทบจะไม่ได้ใช้ เนเรียวเขียวสายตีปกติฮาริเวลแดงตัวที่สองครับ เอ่ออุนคิวราม่วงนี่ผมเคยเอาลงหอคอยอยู่นะ ตัวนี้เอ่อโอคิตาเกะส้ม ไม่ไม่แน่ใจแฮะต้องไปดูในบันทึกว่ามันใช้หรือเปล่า ปูแดง เคนเซเขียวครับอืมโอ้ เซาหลง โอ้หลายตัวอยู่นะ หลายตัวอยู่นะเนี่ย อันนี้ไม่พวกนี้ไม่ใช่พวกนี้ไม่ใช่ ก็เดี๋ยวไปนับดูครับว่าเราได้กี่ตัวสิ สามสิบสามตัวครับ ประมาณสามสิบสามตัวก็ถือว่าเยอะครับแล้วก็มีตัวดีๆเยอะก็ไม่ ไม่ได้บางตัวไม่ได้เป็นตัวที่ว่าเก่งอะไรแต่ก็แต่ตัวที่ว่าเป็นประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะหยาดน้ำเยอะมากเลยบล็อกกระบุรีของทุกสังกัดอะไรก็เยอะเหมือนกันครับก็ถือว่าโอเคผ่านครับสำหรับการเปิดกาชาครบรอบเก้าร้อยใบ นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้ที่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ